สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวนะคะ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาว จะนำเนื้อหาสาระความรู้ความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับดวงดาวนะคะ หรือว่าศาสตร์ที่ละไม้คล้ายคลึงกันนะคะ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับฟังกันนะคะ เป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันนี้ค่ะท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญนะคะ ท่านติดภารกิจนะคะ ได้มอบหมายให้ดิฉันสุภัสสร สีงาม ได้มาทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการแทนท่านค่ะ วันนี้ค่ะสุริยคติการตรงกับวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จันทรคติการนะคะ ตรงกับวันเสาร์ขึ้น ห้า ค่ำเดือน ห้า ปีระกานะคะ อัฐศกจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะวันนี้นะคะ มีอาจารย์หนึ่งท่านที่จะมาร่วมสนทนาด้วยนะคะ คืออาจารย์รัชชานนท์สุขประเสริฐค่ะ ท่านเป็นอาจารย์สอนไพ่ทาโร่อยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนที่จะพูดคุยนะคะกับอาจารย์รัชชานนท์นะคะ เดี๋ยวเรามาทราบตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าประจำวันนี้ก่อนนะคะ วันนี้ค่ะตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ พระอาทิตย์สถิตร่วมและกุมกันนะคะกับพระพุธและพระศุกร์อยู่ที่ราศีมีนนะคะ สัญลักษณ์รูปปลาคู่นะคะ พระอาทิตย์อยู่ที่ สิบแปด องศา สาม ลิบดานะคะ ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะคะ ร่วมกับพระพุธนะคะ พระพุธอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศา ห้า ลิบดานะคะ มาตรฐานทางโหราศาสตร์ได้ตำแหน่งปรเกษตรนะคะ ส่วนพระศุกร์อีกองค์หนึ่งนะคะ พระศุกร์อยู่ที่ สิบเก้า องศา สี่ ลิบดานะคะ ตอนนี้พักองศาอยู่นะคะ เอ่อ ได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นมหาอุดค่ะถัดมานะคะที่ราศีเมษค่ะ ยังมีพระอังคารและพระมฤตยูร่วมและกุมกันนะคะ พระอังคารอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา สี่สิบ ลิบดานะคะ มาตรฐานเป็นเกษตรนะคะ มฤตยูค่ะอยู่ที่ ห้า องศา สิบสี่ ลิบดานะคะ ถัดมาที่ราศีพฤษภนะคะ มีพระจันทร์นะคะ พระจันทร์ลอยอยู่นะคะ สิบเก้า องศา ยี่สิบหก ลิบดานะคะ เอ่อ มาตรฐานเป็นมหาอุดนะคะ สัญลักษณ์รูป โคนะคะของราศีพฤษภนะคะ ก็ถัดมาที่ราศีที่มีดาวนะคะ คือราศีสิงห์สัญลักษณ์รูปสิงโตนั่นเองนะคะ ก็มีพระเคราะห์ฉายานะคะ คือพระพระพระราหูนั่นเองนะคะ พระราหูจะอยู่ที่ หก องศา สามสิบเจ็ด ลิบดานะคะ มาตรฐานเป็นปาลเกษตรค่ะ ถัดมาที่ราศีกันนะคะ ราศีรูปหญิงสาวนะคะ มีพระฤหัสบดีนะคะ สถิตอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศา ยี่สิบ ลิบดานะคะ มาตรฐานเป็นปาลเกษตรนะคะ ถัดมาราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวคือราศีธนูนะคะ สัญลักษณ์คือคนโก่งคันธนูนะคะ ก็มีพระเสาร์ร่วมและกุมกันกับพระเกศนะคะ พระเสาร์อยู่ที่ ศูนย์ องศา เจ็ด ลิบดานะคะ แล้วก็พระเกศอยู่ที่ สิบหก องศา สามสิบเจ็ด ลิบดานะคะ พระเอ พระเกศนะคะได้ เอ่อ เขาเรียกว่ามีกำลังเข้มแข็งนะคะ เทียบเท่าเป็นมหาอุดเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ค่ะ ก็เราทราบตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าไปแล้ว วันนี้ก็มาพูดคุยกับท่านอาจารย์รัชชานนท์นะคะ ที่มีความรู้นะคะ มีความถนัดในเรื่องของไพ่ทาโร่นะคะ ก็อยากจะสอบถามนะคะ อยากรู้ว่าจุดสนใจหรือความความมีเสน่ห์ของไพ่หรือจุดที่เราจะสนสนใจไพ่ฮินดูเนี่ยเกิดจากอะไรคะของอาจารย์
อ่าโดยโดยโดยตัวธรรมชาติของอาจารย์แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นจากอาจารย์เข้าวัดฮินดู
ค่ะ
นะในเทพฮินดูเนี่ยคนจะรู้จักว่าพระคเนศเป็นหลักเอาง่ายๆทุกคนจะรู้จักแต่อาจารย์นะเข้าวัดเทพฮินดูวัดหนึ่งนะของกรุงเทพนะครับซึ่งเป็นวัดของพระพระแม่องค์หนึ่งนะครับเอาพูดถึงพระแม่อุมานะครับอาจารย์สนใจในเรื่องนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่านิยมชมชอบนะครับแล้วเราก็ได้ศึกษาว่าการที่เราบูชาเทพฮินดูมันเป็นยังไง
ค่ะ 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 ค่ะ
ทางบูชาเทพฮินดูเนี่ยมันจะรู้ถึงธรรมชาติของคน
ค่ะ
ในในศาสนาของฮินดูเอ่ยเอื้องถึงธรรมชาติของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าจะเป็นดวงดาวอะไรที่อาจารย์บอกนะครับอย่างพระอาทิตย์พระจันทร์ซึ่งก็ยังก็เกิดจากศาสนาฮินดูคือศาสนาพราหมณ์ใช่ไหมครับเพราะในศาสนาฮินดูเนี่ยรากฐานจริงๆแล้วในยุคพระเวทที่ค้นคว้ากันได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หกพัน ปีก่อน
ค่ะ
นะครับ หกพัน ปีก่อนอีกนะครับพูดถึงการใช้คำพูดปากต่อปาก
อ่า
ยังไม่มีเทวรูปให้ให้บูชาเลยนะครับในยุคพระเวทคืออาจารย์สอนศิษย์
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับอาจารย์สอนศิษย์ด้วยปากต่อปากนะว่าบูชาพระอาทิตย์เป็นยังไงในในโลกเราเนี่ยเรามีน้ำมีฝนมีลมต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไปอิงกับเรื่องธรรมชาติบูชาธรรมชาติเพราะธรรมชาติให้คุณ
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมาอิงกับตัวคนเรามนุษย์เราเกิดจากธรรมชาติทั้งห้าธาตุอยู่
อืม
ถึงเกิดเป็นตัวมนุษย์เราได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับในศาสตร์ของฮินดูเกิดจากธรรมชาติ เป็นตัวบ่งบอกว่ามนุษย์คนนั้นจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็ก็อันนี้ก็คือความสนใจก็คือว่าเข้าเข้าวัดนะคะ
ความสนใจ
แล้วก็สนใจในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับ
คือเทพฮินดูนะคะ
อ่า
ก็ถ้าจะเป็นทางโหราศาสตร์นะคะ อย่างเทพฮินดูก็จะมีพระอาทิตย์พระจันทร์มีแม่น้ำมีคงคานะคะ โหราศาสตร์ไทยก็ยังมีพระอาทิตย์พระจันทร์นะคะมีน้ำขึ้นน้ำลงมีโลกธาตุนะคะ
ใช่
มีธาตุทั้งหมดนะคะรวมทั้งหมดสี่ธาตุห้าธาตุหกธาตุของเราจะเป็นหกธาตุนะคะ
ใช่
อ่าเราก็จะมีดินน้ำลมไฟอากาศดินนะคะเราก็จะรวมกันเป็นเป็นมนุษย์เรานะคะก็เป็นก่อเกิดของการธรรมชาติซึ่งแล้วแต่ใครนะคะจะสนใจจะมีความดึงดูดจะมีความศรัทธานะคะ
เป็นมนุษย์เรา ใคร ในสาขาไหนแขนงไหนเท่านั้นเอง
ใช่นะคะคราวนี้อ่าเราสนใจจากตรงนี้ไปแล้วจุดเด่นนะคะจุดเด่นที่อาจารย์รัชนนท์สนใจในเรื่องของไพ่ฮินดูนะคะ
จุดเด่นจริงๆแล้วอาจารย์ชอบศึกษาเรื่องเทวดามากนะ ชอบเผือกอะชอบเผือกเรื่องเทวดา <laughs> แล้วบางทีพอเรารู้ตัวตนของเทวดาแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าท่านมาแต่ในยุคแต่ในสมัยหรือในตัวตนของที่เขาสร้างขึ้นมาจะมีไม่มีอาจารย์วางไว้ก่อน
อืม
นะครับจะมีไม่มีของเทวดาตัวตนแต่เทวดาที่เขามีขึ้นมาเนี่ยเขามาในลักษณะของแบบไหน เขามาเพื่ออะไรเขามาทำอะไร
อืม อ่า อืมก็จะมีจุดสนใจในเรื่องอยากรู้ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น
นะครับ มองไม่เห็น
อ่าอยากรู้ในสิ่งที่มนุษย์เรานะคะปกติธรรมดานี่มองไม่เห็นว่าเป็นยังไงนะคะ
ใช่
ก็อันนี้ก็เลยผ่านทางหน้าไพ่
ไพ่มาทางไพ่เกิดจากปุราณะ
นะคะ อ่า อืม
ปุราณะคือ เหมือนนิยาย
อ่าค่ะ
เหมือนนิยายปรัมปราบ้านเราว่าเอ่ยเอื้อนว่าเทวดาองค์นี้เกิดอย่างนี้มาเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้
อ่า ก็เลยจำลองมาอยู่ในหน้าไพ่เพราะฉะนั้นเนี่ยในหน้าไพ่ก็จะมีเทพนะคะเอ่ออยู่ในหน้าเอ่ออยู่ในไพ่ของแต่ละใบนะคะคราวนี้ก่อนที่เราจะไปทราบถึงความหมายของหน้าไพ่เอ่ออย่างไพ่เนี่ยค่ะเอ่อของชุดที่อาจารย์ใช้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ใบคะ
หน้าไพ่ ใช่ ไพ่ของอาจารย์ใช้ God the Goddess มันมีทั้งหมดห้าสิบสองใบนะครับ
อ่าค่ะ
ห้าสิบสองใบแล้วก็ในตัวตนของเทพก็จะมีบางองค์ที่จะมาในแต่ลักษณะ จะมีอยู่หลายใบเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ เอ่อก็จะมีความเป็นมาเป็นไปของหน้าไพ่แต่ละใบ
ของหน้าไพ่ แต่ละใบ
มีความเป็นมาเป็นไปของไพ่แต่เทพแต่ละองค์นะว่าใครจับได้อันไหนเทพอะไรนะคะอย่างนี้นะคะใช่ไหมคะ
แต่ แต่ละองค์ อ่า ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
อ่าแล้วเราก็ผ่านทางสื่อหน้าไพ่
ครับ
คราวนี้เราก็อยากจะทราบว่าไพ่ทุกชุดเนี่ยจำเป็นไหมว่าจะต้องมีห้าสิบสองใบทุกชุด
ไม่จำเป็นครับมียี่สิบสองใบมีเจ็ดสิบแปดใบมีห้าสิบสองใบแล้วแต่ที่คนเขาทำขึ้นมา
อืม อ๋อแต่อันนี้คือชุดเนี้ยห้าสิบสองใบ
ห้าสิบสองใบครับ
นะคะแล้วก็จะมีความหมายด้วยแล้วในชุดห้าเอ่อในห้าสิบสองใบจะต้อง มีจำกัดไหมว่าเอออันนี้เป็นไพ่หลักเป็นไพ่รองอันนี้เป็นเทพที่เราจะต้องยึดก่อนเป็นเป็นแนวทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ไพ่เนี่ยดีอย่างนะ
ค่ะ
เป็นไพ่ที่แบบว่าถ้าคนไม่แน่นเรื่องเรื่องทาร์ลอตหรืออะไรจริงๆเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะดูยากหน่อยเพราะถ้าไพ่ทาร์ลอตธรรมดาจะมีอ่ามีดาบมีไม้มีเหรียญมีถ้วยมีไพ่หลักใช่ไหมแต่ไพ่ที่ห้าสิบสองใบไม่มีอันไหนที่จะเป็นไพ่หลักเลย
ค่ะ อ่าค่ะ ใช่ ไม่มีไพ่หลักเลย
ทุกคนเป็นหลักหมด แล้วในตัวตนของเทพแต่ละองค์จะบ่งชี้เลยว่างานคืออะไรเงินคืออะไร
อืม
อ่าชีวิตรักเป็นยังไง
อ๋อค่ะอ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอชมไพ่สักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับอ่ะหนึ่งใบ
อ่า อย่างเช่นอ่า
อ่ะอย่างไพ่ใบนี้นะครับไพ่นี้นะครับ
อ่านะคะ
อันนี้คือไพ่พระอินทร์อินทราเห็นไหม
ค่ะ
ฟ้าสายฟ้าลงมานะครับเห็นไหมครับฟ้าสายฟ้าอินทรานะครับอินทราก็คือพระอินทร์คนไทยเรียกพระอินทร์
ค่ะ ค่ะ
แต่คนอินเดียเขาเรียกอินทรา
ค่ะ
นะครับพระอินทร์เนี่ยโดยตัวตนเป็นไงอารมณ์ร้อนเจ้าชู้
นะคะ อ่าใช่เพราะว่าพระอินทร์เนี่ยมีเอ่อสนมหรือ
เยอะ
มเหสีเนี่ย
มันมีอยู่ตอนนึงเป็นเป็นพระเจ้าพันตาไงอาจารย์
ห้าร้อยกว่า ค่ะนะคะก็จะมีอันนี้เป็นหน้าไพ่นะคะเราก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นพระอินทร์นะคะบอกเป็นอารมณ์ร้อนก็จะมีความหมายนะคะความหมายเกิดจากรายละเอียดในหน้าไพ่ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ฮะ ใช่ครับการฟาดสายฟ้าลงมาแต่ก็ยังมีตัวนะแม้จะมีมีเทวดาอยู่ตรงนี้อีกเห็นไหมครับมันจะเขาจะซ่อนอยู่ในไพ่ถึงอากัปกิริยาหรือลักษณะการต่างๆอยู่ในนี้
อ่า ค่ะ คราวนี้อ่าเราก็ทราบแล้วเทพฮินดูก็คือมาจากฮินดูมาจากอินเดีย
มาจากอินเดีย
นะคะคราวนี้ก็จะเป็นเทพทางอินเดียทั้งหมดอันนี้เป็นแหล่งก่อเกิดหรือว่าความสนใจนะคะก็จะอิงตำนานไหมคะจะอิงทางประวัติทางอินเดียจะอิงทางเทพทางนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ หลาย เขาบอกว่ามันต้องต้องประกอบกันหลายอย่างนะครับแต่ว่าโดยหลักพื้นฐานก็ต้องมาจากอินเดียเพราะว่าเขาเป็นต้นกำเนิด
อืม ต้นกำเนิด
เขาเป็นต้นฉบับของเรา
อ่า
นะครับ
นะคะในเรื่องของอ่าไพ่ฮินดูแล้วคราวนี้เออเราก็อยากจะทราบความหมายนะคะความหมายของไพ่ลักษณะนะคะเออมีอะไรที่จะบ่งบอกว่าอย่างเออคนที่เรามาเนี่ยนะคะมาหาเราเนี่ยเราอยากรู้ทั้งที่เขายังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ยเราอยากรู้ว่าเอ้ยเขาตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะเขามีความสุขความทุกข์เขาเดินมาหาเราด้วยเรื่องอะไรเนี่ยเราจะทราบได้ไหม
เราบางทีอาจารย์จะมองจากจากตัวตนของเขาด้วยนะ
คือรูปร่างลักษณะเขาก่อนที่เขามาหาเรา
รูปลักษณะ สายตาเขา
อ่าค่ะ
อาจารย์จะมองจากสายตาเขาคนเราถ้ามีความทุกข์นะต่อให้ยิ้มยังไงมันก็ไม่สุขหรอก
อ๋อคือสายตาเศร้าเข้ามาเลย
มันสายตายิ้มเข้ามาจะยิ้มจะฉีกแป๊บส่งแป๊บซี่มาแต่ตามันไม่ได้แป๊บซี่กับเรานะ
<laughs> อ่า อ่าค่ะนะคะคราวนี้เราก็อยากทราบอ่าคราวนี้ก็อยากให้อาจารย์รัชชานนท์เนี่ยเสนอนะคะเสนอว่าเออยังไงลักษณะการดูเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นความหมายจริงๆถ้าถ้าเป็นแอนนาเนี่ยแอนนาจะอยากรู้ว่าเออไพ่ตรงนี้มีความสนใจตรงไหนนะคะความหมายของไพ่เนี่ยขึ้นเป็นอันดับต้นๆที่เราอยากรู้กัน
ใช่ใช่
นะคะ คราวนี้ก็อยากจะนำเสนอว่าเออความหมายของไพ่โดยรวมเนี่ยเราแยกไพ่แบบไหนเป็นยังไงค่ะ
ความหมายของไพ่โดยรวมเนี่ยนะครับไพ่เนี่ยบอกถึงตัวตนนะครับตัวตนของของมนุษย์เนี่ยโดยใช้ตัวตนของเทพมาประกอบนะครับไพ่แต่ละไพ่พูดถึงองค์นี้คือใครแล้วองค์นี้
ค่ะ
มีนัยยะเป็นยังไงดำเนินชีวิตของท่านเป็นยังไงนะครับการกินการอยู่อาจจะมีคร่าวๆของท่านว่าเป็นยังไงโดยนิสัยของท่านเป็นยังไงเราจะใช้นัยยะในการที่ท่านมาแล้วใช้นิสัยของท่านมาเป็นตัวประกอบในการทำนายทายทักคนหรือตัวตนของคนนะครับคนอยากจะรู้เรื่องงานสมมติคนอยากรู้เรื่องงานเนี่ยสมมติได้ไพ่แบบนี้ไพ่พระอินทร์เนี่ยนะครับพระอินทร์เป็น
อ่าค่ะ
King of God นะครับพระอินทร์เป็นเป็นเจ้าแห่งเป็นกษัตริย์ของเทพทั้งหมดเนี่ยถ้าตัวตนคนนั้นคนจะต้องเป็นคนคนนี้ต้องเป็นคนที่ทำงานมีหลักมีแหล่งเป็นคนที่เป็นเจ้านายคนนะครับคอยคุมดูงานคนเพราะอะไรเพราะพระอินทร์เป็นหัวหน้าคนเป็นหัวหน้าเทวดาเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องต้องเป็นอย่างนั้นแต่โดยตัวตนของคุณเป็นยังไงคุณเป็นคนเจ้าอารมณ์อารมณ์ร้อนเอาแต่ใจเพราะอะไรเพราะพระอินทร์เป็นคนอย่างนั้น
ค่ะ อ่าค่ะ อ่าค่ะ อ่า อ่าค่ะ
นะครับและโดยความรักเป็นยังไงรักเยอะความรักเยอะเพราะอะไรเป็นเจ้าชู้ประตูดินไปหมดพระอินทร์เห็นลูกใครมีใครกูไม่สนนะกูเอาหมด
อ๋อ นะคะ ก็คือจะต้องตามความหมายตามลักษณะ
มันก็ต้องตามลักษณะของเทวดาองค์นั้น
อ๋อ ตามตามลักษณะของเทวดาองค์นั้นนะคะแล้วเอ่ออย่างเนี้ยจะมีบอกไหมอารมณ์ร้อน
อ่าอ่า
อารมณ์เย็นไป คือแบ่งธาตุสามารถแบ่งธาตุไหม หรือว่าเอาตาม เอ่อ ถ้ายังเป็นเทพผู้หญิง อ่ะ
อ่าหาเทพผู้หญิง
อ่ะ ถ้า อ่ะ แอนนา อ่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อนนั้นพระอัคนีหาเทพผู้หญิงก่อน
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราดึงออกมาเลยดีกว่านะคะ
อ่าอ่า
อ่ะ อ่ะ ได้พระพิฆเนศ
อ่า อ่า
นะคะ อันเนี้ยแอนนานะคะ ดึงได้พระพิฆเนศนะคะ จากไพ่นะคะ เทพฮินดู อ่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกอะไรคะ
ไพ่ใบนี้พระคเนศเป็นเทพแห่งการขจัดปัญหาและอุปสรรคคนอาจจะเข้าผิดว่าพระคเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จไม่ใช่นะ
ค่ะ
ท่านเป็นเทพแห่งการกำจัดปัญหาและอุปสรรคเพราะท่านเป็นเทพแห่งปัญหาและอุปสรรคเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเขียนให้เราเราประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จแต่พระคเนศท่านเป็นเป็นคนที่อ้วนนะครับมีเสียเป็นช้างเพราะฉะนั้นคนอ้วนดูลักษณะคนอ้วนเนี่ยกูจะใหญ่
อืม ค่ะ อืม
กูจะเหนือใครเพราะฉะนั้นท่านเป็นคนที่อารมณ์ไงอารมณ์แบบร้อนอะอารมณ์กู
อืม
มี power ในตัวเองเพราะฉะนั้นพระคเนศเนี่ยโดยตัวตนแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่คนอารมณ์เย็นนะ
ค่ะ
แต่เป็นคนให้ไม่ให้
อืมค่ะ
แต่ใครยังมาขวางหูขวางตาทำให้ไม่ถูกเดี๋ยวท่านท่านก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแต่ว่าท่านนั่งบนบัลลังก์เนี่ยคือความสำเร็จของเรามีความสำเร็จแน่นอนนะครับสี่กรของท่านประทานความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จชื่อเสียงกิตติยศให้กับเรานะครับสี่กรที่มือของท่านสี่มือท่านนั่งบนตั่งนั่งบนบัลลังก์นั่งบนโต๊ะเนี่ยมาถึงก็ท่านขึ้นตำแหน่งเป็นความสำเร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวตัวอาจารย์สมมติอาจารย์อยู่ท่านแบบนี้ท่านเป็นคนอย่างไรอาจารย์เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมีความสำเร็จณเวลานี้เพราะอะไรเพราะท่านเราได้ผ่านจุดจุดที่มันมีปัญหามาแล้ว
อืม อ่าค่ะ อ่า อืมค่ะ ก็คือแก้ไขปัญหาได้สำเร็จแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้ว
แล้วเราจะดูรายละเอียดจากตรงนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ อ่า ก็จะมีนะคะ ในมือซ้ายนะคะ ถืออาวุธ มือขวาถือดอกบัวนะคะ แล้วยังมีอาหารการกินมีรูปคำ
อ่า
คือรายละเอียดตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องเอามานำเสนอไหมคะ
เรานำเสนอไหมจริงๆแล้วเราก็ดูเป็นทริคตัวช่วยของเราเมื่อลูกค้าหรือคนที่มาตรวจดวงกับเราเนี่ยเขาจะถามว่าชีวิตฉันตอนนี้เป็นยังไงอ่ะถ้าพูดถึงการงานเราก็ต้องดูว่าการงานคือเกี่ยวกับอะไร
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถูกปะอ่าเรามีปัญหามีศัตรูไหมศัตรูเนี่ยตัวไหนที่มันจะแก้ไขเรื่องศัตรูอ่ะศัตรูเนี่ยขวานแน่นอน
ค่ะ อ่ะ
นะครับศัตรูด้วยขวานแน่นอนเพราะคุณจะชนะไหมคุณถือขวานคุณชนะอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า อ่าค่ะงั้นตรงนี้เราก็ได้รายละเอียดไปแล้วนะคะสองใบนะคะเดี๋ยวตรงนี้นะคะความเป็นมาเป็นไปหรือว่าเปิดไพ่ที่แบบสมบูรณ์แบบจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวจะมานำเสนอต่อค่ะพักสักครู่ค่ะ